สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดกันต่อนะจ๊ะ กลับมาแล้วค่ะ หลังจากที่ออกไปเทสโก้กันมานะคะ เมื่อกี้ที่ไลฟ์สดคุยกับคุณนายมันนี่นะคะ ตอนนี้เราได้กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะจ๊ะ อุ๊บ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ไลฟ์สดกันอีกครั้งค่ะนะคะ เมื่อกี้ออกไปกันที่เทสโก้นะคะ ไปซื้อไก่มานี่หิวมากอยากกินไก่ค่ะเพื่อนๆค่ะ มันถูกอ่ะ ร้อยยี่สิบบาทเองนะ พอบอกคุณนายมันนี่เนี่ย คุณนายมันนี่ตกใจว่าเฮ้ยมันถูก ถูกจริง สามปอนด์นะคะ สี่สามสิบสอง ร้อยยี่สิบบาทดูดิ เราย่างมาให้เราเรียบร้อยอ่ะ เป็นตัวเลยค่ะ คือถูกเวอร์ หิวมากเพื่อนๆวันนี้เนี่ย กินไก่อะนะคะ ลดความอ้วนใครที่ถาม แล้วก็ไปซื้อกับข้าวมานะคะ ก็ได้โทฟูค่ะ นี่เต้าหู้ เป็นเต้าหู้สดมาด้วยนะจ๊ะ นี่เป็นเมนูนะคะที่ฉันซื้อ แล้วก็มีมาม่าก็ชอบซื้อมาเก็บไว้มาม่า เดี๋ยวขอเก็บมาม่าก่อน แล้วก็มีเป็นเอ่อที่จิ้มนะคะ เป็น เป็นดิปนะ ทำจาก อุ๊ยแหก ทำจากอะโวคาโดนะคะ อะโวคาโด เป็นที่จิ้มทำจากอะโวคาโดเนี่ยแหละ เธอเดี๋ยวเรามากินกัน <laughs> กินไก่กัน กินไก่ กินไก่เดี๋ยวแกะให้ดูนะ ตกใจสามปอนด์เท่านั้นเอง ถูกมาก เข้ามาเราทักทายกันได้นะจ๊ะ ทักทายกันได้นะคะ ไลฟ์สดกันอีกครั้งค่ะ ไลฟ์สดกันอีกครั้งค่ะ เดี๋ยวขอหยิบมีดก่อนนะจ๊ะ หยิบมงหยิบมีดก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะไก่ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเฮ้ย มันใหญ่ได้ใจค่ะ ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ ร้อนมาก ร้อนอยู่เลย เดี๋ยวให้ดู อุ้ยร้อน ร้อนจัง สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ทักทายกันได้นะคะ หกท่านใครที่ยังไม่หลับไม่นอนนะจ๊ะ เรามากินกัน ให้เพื่อนๆได้ดูว่าตัวมันใหญ่แค่ไหน ร้อยยี่สิบบาท ใหญ่ไหมคะ เขา เขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะ สะดวกมาก พอดีวันนี้อยากกินไก่ค่ะ น้ำไก่มัน ถูกกว่าไก่ย่างห้าดาวไหมคะ น่าจะถูกกว่าไก่ย่างห้าดาวเมืองไทยเนาะ นี่ค่ะ สามปอนด์หนึ่งร้อยยี่สิบบาท บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว นี่คือไก่อังกฤษ ร้อยยี่สิบบาทนะคะ บ้าไปแล้ว หอมมาก เป็นอะไรที่หอมหอมนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้ยหิวทันทีเลยค่ะ หิวขึ้นมาทันทีเลยจ้า หิวทันทีเลยจ้า เดี๋ยวหาตั้งก่อน อ๋อ หอมค่ะ หอมด้วยเพื่อนๆ หอมหอมหอม แล้วก็จิ้มกับอะโวคาโดนะคะ คือจะอร่อยมาก เดี๋ยวฉันต้องตัดก่อน ตัดแบ่งก่อนนะจ๊ะ เพราะว่ามันเยอะไป มันเยอะไปค่ะ เนี่ยแหละ กินแบบนี้แหละไม่อ้วนเธอ โปรตีนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวไปเอาจานมาแบ่งก่อนมันเยอะไปค่ะเพื่อนๆ เทน้ำทิ้งด้วยเนี่ย เพราะว่าเวลาเขาทำเขาต้มเขาใส่เขาย่างอะค่ะ อบ เออไม่ใช่ย่างอบ เดี๋ยวทิ้งน้ำไก่กันค่ะ ไม่ว่างจริงๆ หรือว่ามีคนอื่น สาสายทั้งคืน แล้วก็อาจจะมีผักนิดนึงนะคะ กินกับผักนิดนึงค่ะ สลัดนิดหน่อย มีความอยากที่แบบว่า กินให้เพื่อนๆดูบ้าง กินสดอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าหลายคนถามมาเยอะเกี่ยวกับเรื่องของกินอะไร ช่วงนี้ทำไมถึงผอมจัง ก็กินอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะนะคะ ไม่ใช่ว่าอดเลยก็คือกิน น้ำก็อันนี้เป็นน้ำ เป็นไม่มีน้ำตาลนะคะ no sugar นะคะ น้ำตาลก็กินบ้างกินนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้กินเหมือนสมัยก่อน แต่ก็คือเราเลือกกินเด้อ โฟมล้างหน้าซื้อมาไว้ล้างหน้า มันลด ใช้ของทั่วไปค่ะ Neutrogena นะคะ โอเค เดี๋ยว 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 สวัสดี สิบหก ท่านด้วยกัน ใครหิวบ้าง มองแล้วหิวบ้าง เดี๋ยวเราหยิบน้ำจิ้มก่อนเธอ เดี๋ยวเราหยิบน้ำจิ้มก่อนเธอ เดี๋ยวเราดูสิว่าเราจะ มันมีน้ำจิ้มอะไรที่เราอยากจะกิน อยากหาอะไรเผ็ดๆอ่ะ น้ำจิ้มเผ็ดๆก็ต้องเป็นซอส นี่ดีกว่า นันโดดีกว่า เรามีนันโด เรามีน้ำจิ้ม เอ่อ ซีฟู้ดจากเมืองไทย ไม่ใช่จากซื้อจากเมืองไทย ซื้อจากนี่แหละ อังกฤษนี่แหละ แล้วเราก็มี เราก็มีสกอตบอนเนตนะคะ เป็นพริกเผ็ด เผ็ดแบบว่าเผ็ดกว่าพริกไทยอีก เดี๋ยวดูดูนะว่าเรามีอะไรบ้าง ชอบกินกับน้ำจิ้มอะไรที่มันเผ็ดๆอ่ะ ซอสศรีราชาก็น่าจะเข้ากันอยู่ หรือว่าซอสน้ำจิ้มไก่ก็มีอ่ะ น้ำจิ้มไก่ก็มีนะคะ วันนี้อร่อยกว่า อันเนี้ยตัวเนี้ยอร่อย เอ่อ เป็นขิงนะคะ แล้วก็มันเหมือนน้ำจิ้มไก่ผสมขิง อร่อยมาก แต่ศรีราชาไม่น่าจะเข้านะ กับไก่ ศรีราชาไม่น่าจะเข้า คึมๆยังไงไม่รู้แต่ว่าอากาศก็ร้อนนะจ๊ะที่รัก เดี๋ยวขอเปิด ก่อนนะจ๊ะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราหิวแล้วเธอ เดี๋ยวเรากินกัน กินกัน สวัสดี ยี่สิบสี่ ท่านด้วยกันนะคะ เราจะมากินไก่กันค่ะ เดี๋ยวเอาแบ่งจานสลัดกัน สลัดเนี่ยนะคะ เวลาเรากินเราก็จะ แบ่งใส่ผัก ผักสลัดอันนี้เขาล้างมาแล้วนะ เขาทำมาแล้ว เขา เขาใส่เป็น เอ่อ ชีสมาให้ด้วย แล้วก็มีผักรวมอะนะคะ อันนี้เป็นแนว เมดิเตอร์เรเนียนนะ เมดิเตอร์เรเนียน น่าจะมีซอสให้เราเนาะ อ๋อ มี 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 เขามีนี่ด้วยอ่ะ เก๋มาก ที่อังกฤษ เค เอฟ ซี อ๋อมีค่ะ มีเยอะมากค่ะ มีค่ะ เค เอฟ ซี เป็นของอเมริกา อังกฤษก็มีค่ะ อันนี้เป็นถั่วลิสงนะคะ คลุกเกลือ อันนี้เป็นชีสนะคะ ทำงานค่ะ เชฟทอมทำงานค่ะ กลับเย็นๆค่ำๆค่ะทำงาน เป็นซอสค่ะ อืม อร่อยอ่ะ เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูดีกว่า ผสมสลัดเนี่ย ในเมื่อเขามีซอสมาให้แต่จริงๆแล้วอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นซอสนะเอ่อมะเขือเทศอะค่ะ จะกินกับชีสก็ได้นะ แต่ว่าฉันจะกินกับ balsamic vinegar นะคะ เป็นตัวนี้บางคนที่ถามมาครั้งที่แล้วว่าฉันใช้น้ำสลัดของอะไร ฉันใช้ของนี่ค่ะ มันเป็น เอ่อ balsamic vinegar นะคะ เป็นน้ำมันมะกอก แล้วก็มีน้ำส้มนะคะ น้ำส้มสายชู แต่ว่าเป็นน้ำส้มสายชูของฝรั่งนะคะ พักก่อนค่ะโควิดตอนนี้ ตอนนี้พักก่อนค่ะ เลิกตามค่ะโควิด เพียงแต่ต้องระวังตัวแค่นั้นเองค่ะ พักก่อนค่ะโควิดตอนนี้ พักเรื่องโควิดจะกินค่ะ อืม อร่อยมาก อืม นิดนึง ขิงดองเพื่อนๆ อันเนี้ยกระปุกละแปดสิบบาท คือเรามีความอยากกินขิงดองไงเราอยากกินขิงดองเราก็จะตักมาใส่ เป็นขิงดองของซูชินะคะ เดี๋ยวเอาช้อนส้อมก่อน เดี๋ยวกลัวมันเสียนะใส่อุ้ยหอมมาก ขิงดองหอมมากเพื่อนๆ หอมเวอร์อะหอมแบบว่า โอ้ย ขนมจีนน้ำยาหาซื้อที่ไหนที่อังกฤษโอ้ยหอมมากค่ะ อ๋อ มันมีทั่วไปอะค่ะ ร้านพวกร้านไทยก็มีขายพวกขนมจีนน้ำยานะคะ ดูนี่ความอร่อยของขิงดอง ใช่ละจ้า ออกไปตลาดมาละจ้า หลังจากที่เราไลฟ์กันครั้งที่แล้วอะนั่นอะไลฟ์เสร็จก็เดินไป เดินไปซื้อของเลย เทสโก้ค่ะ ไปเทสโก้ไปห้างมาวันนี้ เราชอบมากอะเราชอบขิงดองอะอืม อุ้ย มันขิงอ่อนด้วยอร่อยมาก โอ้ย ฟิน มันจะมีความทั้งเผ็ดทั้งหวานของขิงดองนะคะ ใช้ได้อยู่ เนี่ย สลัดก็แค่เนี้ยเธอ แล้วเราก็คลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็กินกับไก่ อ่ะ ใส่ชีสก็ได้นะ อันนี้เป็นชีสนะคะ ที่เขาไว้ให้ อืม อืม อร่อยค่ะ อืม อร่อยมากเพื่อนๆ อืม เดี๋ยวจะให้ดูว่า แป๊บหนึ่งนะคะ ว่าจะเสิร์ชอะไรแล้วงงลืม มันอร่อยเวอร์ อืม อืม กินไปยั่วไปจ้าหิวเลยค่ะ คุณศักดิ์สิทธิ์นะคะ อืม คุณชัยวัฒน์บอกว่า ไว้พาไปเที่ยวห้างแฮร์รอดบ้างสิครับ แฮร์รอดเราเคยไปกันมาแล้วค่ะ แฮร์รอดมันจะต้องเข้าไปใน ย่านที่ทำงานเก่า ช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยอยากที่จะไปห้างใหญ่ๆเท่าไหร่นะคะ ในในลอนดอน รสชาติของขนมจีนเหมือนกับไทยมาทำไหม เอาจริงๆอ่ะ ถ้าจะให้มาเหมือนไทยจริงๆเลยไทยจ๋าจริงๆมันก็ยากอะนะคะ อร่อยมาก คุณธรรมพรบอกว่าสวัสดีครับ คุณแชม เอฟ ซี ใหม่นะคะ ฝากตัวด้วยครับ สวัสดีค่ะ อยู่อังกฤษชอบกินอาหารไทยแล้วขนมจีน อาหารอย่างอื่นทานไม่เป็น ต้องทำเองเลยค่ะ ขนมจีน ทำเองเลยค่ะ ต้องทำเองเท่านั้นค่ะถึงจะฟิน มันจะมีน้ำยาขายอะนะคะ ไอ้เครื่องทำน้ำยา จริงๆแล้วอย่างแชมอย่างเนี้ย ถ้าตอนก่อนมาอังกฤษนะพูดจริงๆว่าเป็นคนที่ทำอาหารไม่เป็นค่ะนะคะ เพราะปกติแม่ทำให้กินตลอดตอนอยู่เมืองไทยอะนะ แต่พอมาอังกฤษอะมันจำเป็นแล้วแชมเชื่อว่าหลายคนด้วยกัน อย่างคนที่เขาเปิดร้านอาหารนะคะ เมียฝรั่งที่เปิดร้านอาหงอาหารขายรับออเดอร์ออเดอร์ บางคนก็มาเรียนรู้จากที่นี่เองค่ะ เพราะว่าความจำเป็นอะมันทำให้เราฝึกของเราเองจนเก่งอะ อืม อยากกินอะไรก็ต้องทำเองเท่านั้นค่ะ เนี่ยก็เดี๋ยวไว้รอลงรอโควิดหายกะว่าเดี๋ยว ไปไทยกลับใต้แล้วก็จะไปเรียนวิชาทำอาหารใต้นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ทำกินทำขายว่าไปรับออเดอร์ออเดอร์ อืม อร่อยมากอ๋อชอบไลฟ์ที่มีอาจารย์โจอะคะ ว่าเดี๋ยวรออาจารย์โจอีกทีหนึ่งเด้ออาจารย์โจยังไม่กลับอาจารย์โจกลับเอ่อวัน วัน อาทิตย์หน้า แป๊บหนึ่งนะคะ ขอเช็คก่อน แล้วก็จะกินกับนี่ อันนี้เป็นอะโวคาโดนะจ๊ะ เป็นซอสอะโวคาโดซึ่งมันอร่อยมาก อาหารไทยคนอังกฤษชอบทานไหมครับคนอังกฤษชอบอาหารไทยค่ะ ไม่ใช่แค่คนอังกฤษหรอกทั่วโลกอะเอาจริงๆอะอาหารไทยอะขึ้นชื่อมากค่ะ ฝรั่งหลายๆคนไม่ใช่แค่ฝรั่งเอเชียก็ชอบเถอะอาหารไทยมันมีรสชาติ ทุกๆอาหารนะคะอร่อยหมดแหละ ทุก อาหารทุกชาติมีความ unique อันเนี้ยฟิน เพื่อนๆดูดิใครที่ชอบกินอะโวคาโดเนี่ยมันเป็น dip ที่ทำจากอะโวคาโดอะนะคะ อืม เอออันนี้ใช้ได้ อร่อยมากอะโวคาโดเนี่ย กินกับไก่นี่คือใช่เลยนะไม่ต้องแบบว่าใช้น้ำจิ้มเยอะแยะ แล้วก็เราก็จะมีน้ำจิ้มตัวนี้ด้วยที่แบบว่า ปกติฉันจะชอบไปทานร้านแนนโดที่อังกฤษมันจะมีไก่ย่างแนนโดอ่ะ นิดหน่อย แต่มันไม่เผ็ดเท่ากับพริก Scotch bonnet Scotch bonnet เนี่ยเผ็ดกว่า เผ็ดหูฉีกเลยค่ะเผ็ดยิ่งกว่าพริก อีขี้หนูสวนไทยอีก ทานไก่ก็ไม่อ้วนใช่ค่ะทานไก่ไม่อ้วนค่ะไก่ไม่อ้วนนะคะ ไก่เป็นโปรตีนค่ะโปรตีนไปสร้างกล้ามเนื้อนะคะ อืม คือใช้ได้เลยอ่ะ ใช้ได้จริงๆค่ะ อืม แล้วก็ขิง ทานไก่ทานผักไม่อ้วนค่ะ อะโวคาโดจ้า อร่อยจังเลยอะโวคาโดเนี่ย บดมาแล้วเรียบร้อยเขาบด เอามาบดเองก็ได้นะ อร่อยมาก อืมแซ่บอีหลีเพื่อนๆแซ่บอีหลีโอ้ Hi baby, you back early?
Okay. Mm.
Okay.
And this.
Oh, face shield. Sorry, baby. I didn't know that you were gonna be back early.
Ice cream.
Yeah, I bought ice cream. You want ice cream?
What are you doing with that? With that?
This is my video live, baby. You hungry, baby? อุ๊บ
Oops.
ไปแล้วนะคะ ขอเวลาส่วนตัวหน่อย สามีมา